แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้มาเปิดผลงาน สองร้อยสิบ วัน รัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะนับตั้งแต่รัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศนะคะ รัฐบาลมีผลงานตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานทั้งเรื่อง ราคาพลังงานสาธารณสุขการเกษตรการท่องเที่ยว รวมทั้งยังวางแผนในระยะยาว เพื่อเดินหน้าแก้ปัญหาความเดือดร้อนพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น คลิปนี้สรุปผลงานใน สองร้อยสิบ วัน รัฐบาลวางรากฐานอนาคตคนไทยดูแลภาคการเกษตรเพิ่ม ราคาสินค้าเกษตร ราคายางพารา ทะลุที่กิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทสูงสุดในรอบ เจ็ด ปี ปีทองชาวนาไทยนะคะ ราคาข้าวพุ่งสูงในรอบ สิบ ปี จากเฉลี่ยตันละ แปดพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท ทะลุกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ลดต้นทุนการเกษตร ช่วยชาวนาจ่ายค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ช่วยชาวไร่จ่ายค่าตัดอ้อยสดตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทพักหนี้เกษตรกรที่มีหนี้ไม่เกิน สามแสน บาท ปราบสินค้าเถื่อน ปราบปรามการลักลอบนำเข้าเนื้อวัว เนื้อหมูและยางพารา ตลอดจนสินค้าเกษตรอื่นๆอย่างจริงจัง เพื่อไม่ให้สินค้าเถื่อนเข้ามากดราคาสินค้าเกษตรไทย กระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นการใช้จ่ายนะคะ เดินหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต วงเงินกว่า ห้าแสน ล้านบาท ให้สิทธิ์แก่ประชาชนจำนวน ห้าสิบ ล้านคน โดยจะเริ่มใช้จ่ายได้ภายในไตรมาสที่สี่ของปี หกเจ็ด นี้นะคะ ขยายเวลาเปิดปิดสถานบริการถึงตีสี่ นำร่อง สี่ จังหวัด กรุงเทพภูเก็ต เชียงใหม่ ชลบุรี และอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ลดภาษีสรรพสามิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไวน์จัดเก็บอัตราเดียวที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สุราแช่พื้นเมือง เช่น อุกระแช่ สาโทที่มีแอลกอฮอล์ไม่เกิน เจ็ด ดีกรี ลดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และสถานบริการปรับลดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ วีซ่าฟรีนักท่องเที่ยวจีน คาซัคสถาน อินเดีย ไต้หวันไม่เกิน สามสิบ วัน รัสเซียไม่เกิน เก้าสิบ วัน ส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง เก้า เมษายน หกเจ็ด มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยแล้วถึง สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย สี่สิบห้า คน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา โดยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงสุด ห้า อันดับแรกนะคะ ได้แก่จีน หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสามสิบเก้า คน มาเลเซีย หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบแปด คน รัสเซีย หกแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยสามสิบสาม คน เกาหลีใต้ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้า คน และอินเดีย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน ยกเว้นกรอกใบตมหกจำนวน สิบสอง ด่าน ทั้งทางบกทางน้ำเป็นการชั่วคราวนะคะ สิบห้า เมษายน ถึง สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในการเดินทางมาท่องเที่ยวในไทย ขยายเวลาเปิดให้บริการท่าอากาศยานเชียงใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก เป็นต้นไป เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและเที่ยวบินที่จะเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง เพื่อกระจายรายได้ผ่านโครงการซอฟต์พาวเวอร์ ด้วยการจัดกิจกรรมงานเทศกาลและนิทรรศการต่างๆตลอดทั้งปีจัดงานมหาสงกรานต์ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วันดึงดูดนักท่องเที่ยวส่งผลเงินสะพัด สามพัน ล้านบาท เฉพาะงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ถนนราชดำเนินกลางและพื้นที่ท้องสนามหลวง กรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน หกเจ็ดมีจำนวนผู้เข้าร่วมงานนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม คน โดยแบ่งเป็นคนไทย หกแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบแปด คน ต่างชาติ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คน มีกระแสเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า สองพันแปดร้อยแปดสิบหกจุดแปดสอง ล้านบาท เสริมขีดความสามารถของประเทศนะคะ นายกรัฐมนตรีเดินทางโรดโชว์เป็นเซลแมนไป สิบสี่ ประเทศ ดึงดูดนักลงทุนรายสำคัญ พบปะหารือกับบริษัทชั้นนำจากทั่วโลกกว่า หกสิบ แห่ง ส่งผลให้เกิดการขยายตัวการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการขอรับการส่งเสริมการลงทุนมูลค่ารวม แปดจุดห้า แสนล้านบาท สูงสุดในรอบ เก้า ปีนะคะ เฉพาะการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ เติบโตถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลค่า เอฟ ดี ไอ ขยายตัว หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ เร่งเจรจากรอบความร่วมมือการค้าเสรี หรือ เอฟ ที เอ ที่ไทยมีรถแมพ ยี่สิบหก ฉบับ ดำเนินการแล้ว สิบห้า ฉบับ อยู่ระหว่างการเจรจาเพิ่มอีก สิบเอ็ด ฉบับประกาศเป้าหมายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมการบินของภูมิภาค ยกระดับท่าอากาศยานทั่วประเทศ ผลักดันสนามบินสุวรรณภูมิ ติดหนึ่งในห้าสิบสนามบินของโลก และภายใน ห้า ปีนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิจะเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ สนามบินที่ดีที่สุดของโลก พร้อมกับวางแผนสร้างสนามบินใหม่อีกสองแห่ง นั่นก็คือสนามบินล้านนาและอันดามัน ทางด้านลดรายจ่ายนะคะ ลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้แก่ประชาชน ลดค่าไฟฟ้าเหลือ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วย มกราคมถึงเมษายน หกเจ็ด และตรึงราคาต่อเนื่อง ตรึงราคาพลังงานโดยการลดราคาน้ำมันดีเซล สองจุดห้าศูนย์ บาทต่อลิตร ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินลง หนึ่ง บาทต่อลิตร เพื่อไม่ให้กระทบค่าขนส่งและค่าครองชีพ ค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย สายสีม่วงและสีแดง ช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยโดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการที่จำเป็น และตรึงราคาขายปลีกก๊าซหุงต้ม แอล พี จี ขนาด สิบห้า กิโลกรัมไว้ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง อุดหนุนค่าอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวน ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คนนะคะ รวมทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้าจุดห้าเจ็ด ล้านบาท มีผลในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบประกาศเป็นวาระแห่งชาติ เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกหก มียอดผู้ลงทะเบียนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย รวมมูลค่าหนี้กว่า เก้าพันแปดร้อย ล้านบาท เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้แล้ว สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย สามารถไกล่เกลี่ยสำเร็จนะคะ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ราย มูลค่าหนี้ลดลง หนึ่งพันสี่สิบเก้า ล้านบาท มาดูทางด้านเพิ่มรายได้นะคะ ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ สิบเอ็ด สาขา หยิบจับของพื้นถิ่น ภูมิปัญญาชาวบ้านให้มีมูลค่า ให้มีมูลค่าเพิ่มโดยเฉพาะศิลปะมวยไทย ผ้าขาวม้า ผลิตภัณฑ์กระจูดโกอินเตอร์ โดยนายกรัฐมนตรีและนางสาวแพทองธารชินวัตร รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ อีกทั้งยังส่งเสริมงานมหกรรมที่หลากหลายนะคะ พร้อม พร้อมจัดงานมหกรรม Thailand Soft Power และมหกรรมดนตรีระดับโลกในอนาคต ส่งเสริมสินค้าโอท็อปสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่ม โครงการโคแสนล้านสนับสนุน เงินกู้ยืมให้กับเกษตรกรครอบครัวละ ห้าหมื่น บาทเพื่อใช้เลี้ยงโค สองตัวนำร่อง ห้าแสน ครัวเรือน แก้กฎหมายประมงให้สอดคล้องกับวิถีประมงพื้นบ้าน ไม่ขัดต่อหลักการ ไอ ยู ยู เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนของชาวประมง สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นำร่อง สี่ จังหวัด แพร่ เพชรบุรี ร้อยเอ็ด และนราธิวาส ปัจจุบันเดินหน้าโครงการระยะสองเพิ่มอีก แปด จังหวัด มีเพชรบูรณ์ นครสวรรค์ สิงห์บุรี สระบุรี หนองบัวลำพู นครราชสีมา อำนาจเจริญ และพังงา เตรียมขยายผลทั่วประเทศใน หนึ่ง ปี ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาท ในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ ประเภทกิจการโรงแรม นำร่อง สิบ จังหวัดท่องเที่ยวได้แก่กรุงเทพมหานคร เฉพาะเขตปทุมวันและวัฒนา กระบี่เฉพาะเขตอบต.อ่าวนาง ชลบุรีเฉพาะเขตเมืองพัทยา เชียงใหม่เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ประจวบคีรีขันธ์เฉพาะเขตเทศบาลหัวหิน พังงาเฉพาะเขตเทศบาล ตำบลคึกคัก ภูเก็ตทั้งจังหวัดระยองเฉพาะเขตตำบลเพ สงขลาเฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ และสุราษฎร์ธานีเฉพาะเขตเทศบาลนครเกาะสมุยนะคะ เริ่ม สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ปรับฐานค่าครองชีพเบี้ยหวัดบำนาญข้าราชการเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เริ่ม หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน ปรับเพิ่มเงินเดือนข้าราชการในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา สอง ปี ทยอยปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุตามคุณวุฒิเพิ่มขึ้นทุกคุณวุฒินะคะ โดยวุฒิการศึกษาปริญญาตรี เงินเดือนแรกรับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เริ่มในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท้ายสุดนะคะ เพิ่มสิทธิ์ลาคลอดบุตรโดยได้รับค่าจ้างจากเดิมไม่เกิน เก้าสิบ วันเป็นไม่เกิน เก้าสิบแปด วัน เพื่อให้สอดคล้องกับแรงงานภาคเอกชน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รวมทั้งปรับปรุงหลักเกณฑ์และอัตราค่าบริการ กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เฉพาะผู้ป่วยระดับสีเหลืองและสีแดง จัดโครงการสินเชื่อเงินด่วนคนดี งบประมาณจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาทให้สมาชิก อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรืออสส รายละไม่เกิน สองหมื่น บาทยื่นกู้ได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วไทย เพื่อสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ในการอุปโภคบริโภคแทนการกู้เงินนอกระบบนะคะ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหกเจ็ด ต่อเดือน ลดต้นลดดอกผ่อนชำระไม่เกิน สี่ ปี เปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม ประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากที่ดินทำกิน มีรายได้มีความมั่นคงในชีวิต Kick Off ฉีดวัคซีน เอช พี วี ป้องกันมะเร็งปากมดลูก หนึ่ง ล้านโดสในร้อยวัน กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ส่งเสริมการลงทุนในประเทศ และสนับสนุนการมีที่อยู่อาศัยของประชาชนแบ่งเป็นสำหรับประชาชนและผู้ประกอบการ ลดค่าจดทะเบียนโอนจาก สองเปอร์เซ็นต์ และค่าจดจำนองจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด นี้ และลดหย่อนภาษีเงินได้สำหรับผู้ต้องการปลูกสร้างบ้านสัญญาจ้างตั้งแต่ เก้า เมษายน หกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด ลดหย่อนได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อทุก หนึ่ง ล้านบาท รวมแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สินเชื่อธนาคารออมสินนะคะ บ้านออมสินเพื่อประชาชน รายละไม่เกิน เจ็ด ล้านบาท ดอกเบี้ยปีแรก หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย สาม ปีแรก สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยื่นขอได้ตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายน ถึง สามสิบ ธันวาคม หกเจ็ด สินเชื่อธอส Happy Home รายละไม่เกิน สาม ล้านบาทนะคะ ดอกเบี้ยคงที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นาน ห้า ปี ยื่นขอได้ถึง สามสิบ ธันวาคม หกแปด และ Happy Life รายละ สองจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป ดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรก สองจุดเก้าแปด ต่อปี ยื่นขอได้จนกว่าวงเงินจะเต็ม โครงการบ้าน บี โอ ไอ ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล สาม ปี ไม่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุน และการสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย ยื่นขอภายในวันทำการสุดท้ายของปี หกแปด นะคะ โครงการสินเชื่อ ดีโฮม การลงทุน เช่น ค่าที่ดิน ค่าก่อสร้าง ค่าพัฒนาสาธารณูปโภค ดอกเบี้ยเริ่มต้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และฟรีค่าธรรมเนียม โดยยื่นขอได้ตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายน หกเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ รัฐบาลได้ประเมินการทำงานที่ผ่านมาพบว่ามีความสำเร็จเริ่มผลิดอกออกผลจากการทำงานอย่างหนัก วางแผนกำหนดนโยบายด้วยทีมงานที่เข้าใจการทำงาน และเข้าใจชีวิตประชาชนอย่างแท้จริง เปิดผลงาน สองร้อยสิบ วันของรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อัปเดตข้อมูลดีๆจากเพจ เฟซบุ๊ก กรมประชาสัมพันธ์ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด